สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ปกครอง ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่า มันมีสองปัญหา ปัญหาหนึ่งก็คือว่าจะทำยังไงไม่ให้วัยรุ่น ท้องก่อนวัยอันควร ปัญหาที่สองก็คือว่า เมื่อเขามีลูกขึ้นมาแล้วเราจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเหล่านั้น ให้เกิดเป็นคนดีให้เกิดเป็นคนที่มีความสามารถได้อย่างไร ตรงนี้แหละครับ คือปัญหา ที่กำลัง สานแล้วกำลังขยายตัวเข้าไปสู่ในอนาคต วันนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า ไม่มีวัยรุ่นคนไหนนั้น ที่จะใฝ่ผิด คิดว่าอยากจะมี ลูก ในขณะที่ตัวเองอายุแค่สิบกว่าขวบ ถ้าเขารู้เขาเข้าใจ เขา ไม่น่าที่จะให้มันเกิดขึ้นอันนี้ โดยลักษณะ ความคิดและความเป็นมนุษย์ ซึ่งไม่อยากให้มันมีปัญหาอย่างแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่จะเสนอก็คือว่าหนึ่ง ต้องมีการ ให้ความรู้ ให้การศึกษานะครับ ต่อเด็ก ถึงเรื่องของสรีระเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์อย่างถูกต้อง ว่าถ้าเกิด มีความผิดพลาดอย่างไรแล้วจะสร้างปัญหาอย่างไร อันที่สอง ต้องให้เด็กเข้าใจนะครับว่า วัยนี้เป็นวัยเรียน วัยนี้เป็นวัยที่เราจะต้องเติบโต จะต้องมีสุขภาพ ที่แข็งแรงการที่มามีลูก มันจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต ของตัวเราเอง และจะส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดท้องขึ้นมาแล้วจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร นั่นเป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน ที่เด็กๆทุกๆคนครับ ควรจะต้องเข้าใจ และนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง และ มีลู่ทางออกเมื่อเขามีปัญหาครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยาก ถ้าเราทุกคนนั้นหันหน้าเข้าปัญหา เข้าใจปัญหาอย่างถูกต้อง และผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ที่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองของเรานั้น ต้องหันกลับมาสนใจและให้ความจริงจังต่อปัญหานี้ครับ มิฉะนั้นสังคมไทย สังคมโลกของเราต่อไปมีภาระที่หนักอึ้ง มีภาระที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้อย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรา และขออวยพรให้กับทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในการดูแลลูกหลานของท่าน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ